อาการเลือดออกหลังวัยหมดประจำเดือนถือว่าผิดปกติค่ะ ในที่นี้หมายถึงเลือดที่ออกผิดปกติจากโพรงมดลูก ซึ่งอาจจะออกมากออกนานออกกระปิดกระปอย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราหมดประจำเดือนไปแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งปี และมีเลือดออก ถือว่าเป็นภาวะผิดปกติที่ควรจะมาพบแพทย์นะคะ สาเหตุของเลือดออกผิดปกติหลังวัยหมดประจำเดือน เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจากโพรงมดลูกฝ่อบาง อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นจากติ่งเนื้อในโพรงมดลูก เยื่อบุโพรงมดลูกหนา หรือมะเร็งโพรงมดลูก ที่เหลืออาจจะเกิดจากการใช้ยาฮอร์โมน มะเร็งปากมดลูก หรือการอักเสบติดเชื้อที่เป็นหนองในโพรงมดลูกได้ค่ะ การวินิจฉัยต้องอาศัยการซักประวัติ การตรวจร่างกาย รวมถึงการตรวจภายใน ในกรณีที่มีความเสี่ยงต่อมะเร็งโพรงมดลูก จะต้องเก็บสิ่งส่งตรวจที่เรียกว่าเยื่อบุโพรงมดลูก เช่น มีภาวะเบาหวาน มีภาวะอ้วน รักษาด้วยยาทามอกซิเฟน หมดประจำเดือนช้ามากกว่า ห้าสิบสอง ปี ไม่เคยมีบุตรมาก่อน หรือมีประวัติเป็นมะเร็งลำไส้ในครอบครัวค่ะ การรักษาขึ้นอยู่กับสาเหตุ เป้าหมายของการรักษาคือต้องแยกโรคมะเร็งออกไปให้ได้ค่ะ ในกรณีที่เป็นมะเร็งจะต้องรักษาตามสาเหตุและก็ระยะของมะเร็ง แต่ถ้าเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกฝ่อบาง อาจจะพิจารณาให้ยาฮอร์โมนเฉพาะที่ ให้สารหล่อลื่น หรือให้ตัวมอยเจอไรเซอร์ ถ้าเป็นติ่งเนื้อในโพรงมดลูก พิจารณาการผ่าตัด ถ้าสงสัยหรือมีความเสี่ยงต่อมะเร็งโพรงมดลูก แต่ถ้าเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวผิดปกติ อาจจะรักษาด้วยยาหรือการผ่าตัดก็ได้ ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของมะเร็งโพรงมดลูก กรณีที่ใช้ยาฮอร์โมนและมีเลือดออกนานเกิน หก เดือน อาจจะต้องพิจารณาการเก็บตรวจสิ่งที่เรียกว่าโพรงมดลูก เพื่อหาสาเหตุอื่นเพิ่มเติมค่ะ เลือดออกผิดปกติไม่ว่าจะเกิดในวัยใดก็ตาม วัยเจริญพันธุ์ วัยหมดประจำเดือน อย่านิ่งนอนใจนะคะ ให้รีบมาตรวจรักษา เพื่อจะได้รับการวินิจฉัยและรักษาได้อย่างถูกต้องค่ะ